All right, let's move out.
มีตัดไหม
ไม่มีไม่มี
โอ้ยเหี้ยปืนจริง
ห้องไม้ตัว กลางตัวนึงครับ
หลังไอ้ตาย
ไป
เฮ้ย มันไม่ทำอะไร
พออันนี้อ่าคอยส่องกลางดูเชื่อมให้ผมก็พอเดี๋ยวที่เหลือเขาจัดการกันเอง
Okay, let's go.
ได้ได้ เชื่อมตัดแล้วเชื่อมตัด
รู้เรื่อง
โอเค
ตัวเดียว
เฮ้ยผมเจ็บเจ็บเจ็บ
สู้
L ตัวนึงครับ L ตัวนึง
L L L
โอ้ย นี่เอมา
โอ้โหยิงไม่โดน
ตัวระเบิดไม่ใช่บีบีบีพี่บีบีตัว
Helmet protection.
อืม
อืมไม่โดน มาเด้งซะแล้ว
ขาตะยิงตัดเอเอเอมาเลย
All right, let's move out.
เดี๋ยวส่องให้เดี๋ยวส่องเชื่อมให้
มีไหม
ไม่มีไม่เห็น
ไม่มี
เดี๋ยวเสร็จแป๊บ
ไม่มีนะ
บีแตกครับ
กลางกลางกลาง
โอ้ยในเอในเอใน
เล่นเล่นเล่นบีได้ปะบีได้
ได้ได้ได้บีได้
ในเอมีตัวนะ
Headshot.
อ่ะ
โหนึกว่ามาเพื่อนมา
บีดัน
เล่นบีได้
ทันเลย
สบาย
วางนะครับ
Bomb has been planted.
เดี๋ยวดักอ่ะ
บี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 
อยู่หลัง A วิ่งไปหลัง A วิ่งไปหลัง
เฮ้ยโอ
A
้
เอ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 
ยเสียงมาดี
หลัง A กับกลางเฮ้ย
อยู่กลางกลาง
มากลาง สวย
เอ้า
อืม
ตัวนี้วิ่งไปหลัง A ครับล่าสุด
ที่ที่ผม วิ่งหลังเอ
ใช่ใช่ใช่
ลากแอลเลย ยิงยิงคู่ผมป่ะ
น่าจะขึ้น L ขึ้นจริงๆ
ไม่ตาย
สวย
All right, let's move out.
L ตายครับ เดี๋ยวปาระเบิดให้เอให้
ยาวยาวพี่ยาวยาว
ปาระเบิดให้เอครับประมาณสอง
ในเอ
อือหือ
ในเอในเอในในอ่ะ
ในตัว
โอ้โหเหี้ย
ในถังขยะตัว
มันแตก
โอ้โหไม่ตายว่ะในเอ
รู้แล้วทำไมไม่ลั่นเนี่ยพี่ผมลืมเปลี่ยนฉายา
แค่สองหน้าต่างไม่ตายว่ะ
เพราะฉายาลูกซอง
บอกไปเปลี่ยนตอนนี้ไม่ทันละ
มาแล้ว
ไม่ทำไมไม่ลั่นเลย
เหมือนไม่รู้อะอยู่ข้างในอ่ะ นั่น
เฮ้ย
อืม
รู้ดี
เออ
ครับ หามาตั้งแต่หน้าประตูแล้วอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวดูนี้
Okay, let's go.
ดูดูเชื่อไหมหน่อย
ไม่มีไม่มี
ผมไม่ลั่นเลยปืนกูไอ้เหี้ย
แอลแตกครับ
สวยครับ
บีแตกครับ
ในตาย
ไม่เหี้ยเอ้ยระเบิด
เฮ้ยได้อีกตัว สวย
Headshot.
สวย
เฮ้ยในเอใน
ยังตัวยังตัว ยังหนึ่งตัวนะ ในเอ
หน้าประตูซ้ายอ่ะเข้าประตู
เอ้าไปไหนอ่ะ
เอาไปไหนแล้ววะ ข้างห
<laughs>
น่าจะ
ลัง
ไปไหน
มาน่าจะมาเชื่อม
ห้องบีเลยได้
ระ ระวังมันอ้อมไกลนะ
วางบีก็ได้มั้งถ้าวางถ้าถ้าถ้างี้วางเลยก็ได้
จะวางไหน
เหี้ย
เออเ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 อ
เฮ้ย
วางเลยวางเลยวางเลย เปิดก็ได้
มันอยู่เอนะ
Bomb has been planted.
อยู่หน้าเอลครับ วิ่งมาหน้าเอล
มาแล้ว
เล่นยาว
ไปยาว
ยาวยาว
วางยาวนะ
นั่งอยู่ไง
ได้หน้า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 
ยังดูในหน้าอยู่นะยังดูในหน้าอยู่ขึ้นไปไปหลุม
หลัง
หลังหลังหลัง
แล้วไปหลุมแล้ว
วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้นข้างบน
วิ่งขึ้นแล้ว ยังอยู่อยู่ยังอยู่ มันจะเหลา
เหนียว
เอ้ยอ๋อ
เหลาก่อน
<laughs>
เหลาก่อน
อ๋อมันถือเรามา <laughs>
<laughs>
เราได้เช็คมันว่าว่าใครใส่เกาะยี่มา
All right, let's move out.
เฮ้ยผมไม่ยิงเลยวะ
ไม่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 มีเช็ค
ผมมันถึกมากเลย
มีไหมครับ
กลางตายครับ
สวยครับ
เฮ้ยตายตายแม่
Headshot.
สวยครับ
งดักไอ้สัส
เอแน่เล่นได้
มีมีมี ข้างในเอข้างในเอ ข้างในเอตัว
แล้วจบแล้ว
ตายครับตาย
สวย
เอ้าเห็นศพเหรอ
อยู่ห้องไม้ห้องไม้ตรง
วางศพ
วางเลยครับ
ห้องไม้กับไดน่า
ตาย
Bomb has been planted.
สวย
ครับ
มีเสียง
ไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> โอ้โหคนนี้นี่
อยู่
เข้ามาสุดจริง
Okay, let's go.
อยู่แค่คนครบอ่ะ
อืม
ๆเออ
ไม่ไม่
มีเชื่อไหมครับ
เชื่อมไม่มี
อู้
เฮ้ยดักโอ้โหดักเจ็บมาก
ที่วาง
ตายไหนตายไหน
กลางแล้วไปกลาง
ที่วางบีครับตัวนึง
มีในมีในบีนะเป็นในเอในสุด โอ้โหเอหน้าเอนะ
อุ้ยโหสไนกูไม่เห็นเนี่ย
สวย
เออ
อ้าวเหี้ยนึกว่าทีมกูยิง
ระวัง
สวยเหี้ยอะไรวะ
<laughs>
ทำไมเอาใหม่เอาใหม่
Okay, let's go.
มีตัดไหมครับ
ไม่ไม่
เอลึกหนึ่ง
เบิร์ดระเบิด
ถังที่วาง
แตก
สวยครับ
สวย
โอ้โหกว่าจะเข้ามาผมตายห่าเลยอะ
เน้นเอนะ
อ่าวางเลยวาง
Bomb has been planted.
เชื่อมห้องเชื่อมห้องเชื่อม
เจ็บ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  สวย
Helmet protection.
เอาสุด
Helmet protection. Red team win.
พยายามแป๊บนึงเฮียกูใส่อะไรมา
แคปยังแคปยังแคปยัง
แคปแล้วครับ